สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องลุงหนอมอินดี้นะครับ เป็นช่องที่ ให้ความรู้ด้านการเกษตรนะครับรวมถึง การซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านนะครับโดยที่ไม่ต้องไปง้อช่างนะครับ เราก็จะมีคลิป มาสอน ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับการ ทำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยตนเองนะครับไว้ใช้เองที่บ้านนะครับ จะเห็นผลนะครับภายใน7วันนะครับ ซึ่งวิธีการทำอย่างไรนะครับ ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในสูตรของเรานั้นนะครับมีส่วนผสมอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นหอมแดงนะครับซึ่ง เราปอกเปลือกไว้แล้วนะครับ จะมีไข่ไก่นะครับซึ่งเราใช้ประมาณ2ฟองก็พอนะครับ มีกะปินะครับกะปิที่เราใช้ทำอาหารในครัวเรือนกันนั่นเองนะครับ เปลือกไข่ครับเราจะนำไปตากแห้งแล้วจะนำมาบดนะครับหรือบางท่านอาจจะตำเอาก็ได้นะครับ มีน้ำปลาครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นผงชูรสนะครับ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับ ขั้นตอนการทำยังไงนะครับ เราไปติดตามชมกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเราก็นำกะปินะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เอาไปละลาย ในน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำที่เราเตรียมไว้นี่เนี่ยประมาณ1ลิตรนะครับเราใช้ประมาณ1ลิตรนะครับ เราก็เอากะปินะครับ ไปละลายกับน้ำนะครับแล้วก็ คนจน แน่ใจว่า กะปิละลายดีแล้วนะครับ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับจนกะปิละลายนะ จากนั้นนะครับเราจะตอกไข่นะครับ2ฟองนะครับใส่ไปในชามนะครับ แล้วก็ จะทำการนะครับตีไข่นะครับ ให้ เข้ากันนะครับ ก็ทำลักษณะคล้ายๆไข่เจียวนั่นแหละครับนะตีให้เข้ากันอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่น้ำปลานะครับน้ำปลาที่เราใช้นี่ก็ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ น้ำปลาประมาณครึ่งถ้วยนะครับก็เทใส่ไปในไข่เลยนะครับ ผงชูรสนะครับก็ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ เทใส่เข้าไปในไข่เช่นกันนะครับ จากนั้นก็ คนไข่นะครับจนส่วนผสมทั้งหมดนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับ สีก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะนำ ไข่นะครับที่ เราตีผสมกับน้ำปลาและผงชูรสแล้วนะครับ เราจะเทส่วนผสมส่วนนี้นะครับ ใส่ไปในน้ำกะปินะครับน้ำที่ละลายกะปิแล้วเราตั้งพักไว้นะครับ หลังจากเทเข้าด้วยกันแล้วนะครับเราก็ทำการ คนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ย ละลายกัน เข้ากันได้ดีนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับให้ส่วนผสมทั้งหมดนะครับละลายกับน้ำได้ดีเลยนะครับ หลังจากคนเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะตั้ง พักไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเอาหอมแดงนะครับ ที่เรา ปอกเปลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เอามาทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเอา หอมแดงที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนี้นะครับ เอาไปตำนะครับ เราจะตำให้หอมหัวแดงนี้ ละเอียดเลยนะครับท่านเพื่อนๆครับ ครับเราก็จะทำการตำกันเลยครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ตำจนนะครับ รู้สึกว่าหอมแดงของเรานะครับละเอียดพอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำขวดน้ำดื่มนะครับเก่าๆนะครับ นำไปล้างให้สะอาดนะครับ และเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนะครับใส่ไปในขวดพลาสติกนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังใส่นะครับเปลือกไข่ที่เราบดไว้นะครับ จะใช้หางช้อนนะครับตักใส่เพื่อง่ายต่อการ ใส่นะครับ แล้วก็จะใส่หอมแดงที่เราตำละเอียดแล้วนะครับเข้าไปนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดนะครับก็ ใส่ได้ตามใจชอบนะครับ แล้วเราก็จะใส่นะครับน้ำไข่ที่ ผสมกับเครื่องปรุงเรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปในขวดนะครับ อันนี้นะครับเราใช้ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับต่อ 1 ขวดนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนำน้ำเปล่าที่ไม่มีคลอรีนนะครับเทใส่ขวดที่เราบรรจุ ส่วนผสมต่างๆไว้ก่อนแล้วนะครับ น้ำเปล่าที่นำผสมนะครับต้องไม่มีคลอรีนนะครับถ้าหากว่า เพื่อนๆท่านใดนะครับจะใช้น้ำประปานะครับขอแนะนำให้ เอาน้ำเปล่าใส่ภาชนะตั้งทิ้งไว้สัก 2-3 วันก่อนนะครับ ระดับน้ำที่เราใส่เข้าไปในขวดนะครับจะต้องไม่เต็มจนเกินไปนะครับเราจะต้องเหลือพื้นที่ว่างไว้ประมาณ1/4ของขวดนะครับเพื่อป้องกันการขยายตัวของแก๊สนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการปิดฝานะครับแล้วก็จะนำขวดนี้ไปตั้งตากแดดไว้นะครับ หลังจากที่เรานำไปตั้งตากแดดทิ้งไว้นะครับประมาณ3วันนะครับก็จะเริ่มเปลี่ยนสีกันแล้วนะครับ บางขวดก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่บางขวดก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อนๆแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปประมาณ7วันนะครับ ทุกๆขวดก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงกันหมดแล้วนะครับ ผ่านไป14วันนะครับ เชื้อจุลินทรีย์ของเรานะครับก็ เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มกันทุกขวดแล้วนะครับ พร้อมนำไปใช้งานกันได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำเชื้อสังเคราะห์แสงอย่างละเอียดนะครับ หวังว่าน่าจะเป็นพอเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้ไปทำใช้เองที่บ้านนะครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องลุงหนอมอินดี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบ คลิปการทำเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ